เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาทำบุญผ่อนมาทำบุญ ดูเงินในกระเป๋าเห็นพระอาจารย์แล้วก็ ทำบุญนะของผ่อนทำบุญมี ผ่อนละม่อมนี่กระโทกทำบุญ ซื้อทอง100 บาททำบุญวิหาร100 บาททำบุญเจดีย์100 บาททำบุญกับท่านพ่อ100 บาทนะรวมเป็น400 บาท เก็บไว้เลยผ่อนเก็บไว้เลยรอรวยมานะ อันนี้ก็เป็นบุญนะ ลูกศิษย์ลูกหามีมากมีน้อยก็ มีใจเป็นบุญมากเลยนะ ไม่ได้รวยทรัพย์แต่ว่ารวยบุญรวยกุศล รวยบุญรวยกุศลนี่กินไม่หมดรวยทรัพย์อาจหมดได้นะ เอาวันนี้ก็ทำงานกันนะ ด้านไล่มาจากด้านนี้ก่อนนะ ด้านดอกไม้ เมื่อวานนี้สมศักดิ์ดอกไม้ก็เอา ดอกไม้มาเพื่อให้คนบูชาพระธาตุจอมผา อันนี้วันนี้ก็มีโป้ยไก่สมานระพึงกิจดอนมีแม่ลิ้นทอง นอบน้อมนะ แล้วมาฝั่งที่สองนี้ ก็มีวีระนาบุญเบิร์ดและก็น็อตนะ กำลังปรับ เกียร์แล้วก็ลงสีกันสนิม สำหรับกรอบสเตนกลาสนะ วีระนาบุญ แล้วก็ น็อตแล้วก็เบิร์ดนะ แล้วก็มีหลวงพ่อชุ่มบุญอยู่บริเวณนี้นะ อันนี้เป็นจุดที่สองแหละจุดที่สามฝั่งโน้นมองเห็น มีโยมเหลียวกับโยมคมรับผิดชอบเรื่องกรอบหน้าต่างที่เป็นไม้นะ ส่วนด้านใน เราเข้าไปด้านในก่อนนะค่อยมาด้านนอก ด้านในด้านนี้นะ ขอบคุณผ้าเช็ดเท้าจากร้าน9 บาท ด้านนี้ด้านใน มีปิดทองด้วยนะปิดทองมีคุณอ้อยสวรา แม่ชีรตินมีรัศมี และมีโคสิตาแม่ชี วิริยธรานะ แล้วก้าวเข้าไปข้างในนู่น ดูด้านในก่อน ด้านในเรามีงานกันอยู่ด้านในคือการพ่นสี เรียกว่าสีรองพื้นนะ อารามเจริญสุขแล้วก็หนึ่งสมนึกสมศรีสุขนะ อันนี้เป็น ทีมพ่นสี รองพื้น นี่เป็นจุดที่เท่าไหร่ละ1 2 3 4ละ5เพราะด้านในนี้มีพ่นสี แล้วก็แต่งปูน ในจุดที่ยังแต่งไม่สำเร็จนะ แล้วยังมีหลานพิมพ์ น่าจะอยู่แถวข้างในนี่หลานพิมพ์แต่งสีนะ ช่วยช่างแสนนะหลานพิมพ์ เศรษฐยานนท์นะ อันนี้ตามภาพเลยนะแต่ละจุดก็มีการถวายแรงในวันนี้ ถวายบุญกันในวันนี้นนแม่ชี ด้านโน้นแล้วก็ด้านนี้มีทองปิด พระพักแผ่นละ10 บาทนะ ส่วนผ่าพระบาทปิดเองแผ่นละ50 บาทนะ ก็มี2แบบนะถ้าปิดพระพักก็10 บาท ร่วมบุญกันได้เลยนะ มาด้านนี้ด้านนอกออกมาแล้วนะ วันนี้ก็มีหลายคน รู้สึกเห็นบุญเลิศวรภาเทพไพศาลปริศนาสมสกีสิทธิ์ ก็มานะ สมนึกนี้เขาก็หนึ่งก็พ่นสีอยู่ด้านใน มาดูด้านนี้นะ ฝั่งนี้กำลังยกอยู่เนี่ย ก็มีครูบโตติดตั้ง เขาเรียกว่า เรือนแก้วนะ ติดตั้งไป2ชุดแล้ว3ชุดแล้วนะ1 2 3ก็จะเป็น4ชุด5ชุด6ชุดอยู่ด้านหน้านี้นะ อันนี้กำลังยกกันอยู่ อันนี้ผ่อน นิดกระโทกนะผ่อนนิดกระโทก ทัศนีคิ้วสูงเนินนะ ก็มาทำงานถวายแรงเช่นเดียวกันนะ จุดนี้ผ่านวายโย เทพแห่งลมนะ เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้ก็อากาศร้อนๆ อาจจะตกอีก ตรงนี้ เมื่อกี้นี้มีแหลมปนกร คำแปลนะ แล้วก็ตรงนี้มีผ่อนนิกโทก แล้วก็หนุ่มไปรษณีย์นะ หนุ่มไปรษณีย์ ก็เป็นหนุ่มไปรษณีย์ที่เรียกชื่อกันจนคุ้นมาเลยว่าหนุ่มไปรษณีย์สบายปากดี ก็คุ้นๆมา เป็นลูกศิษย์ลูกหาตั้งนานนะ มานานแล้วแต่ละคนก็ ถอยแรงสำหรับงานพระอาจารย์นะ ตรงนี้ก็ปรับพื้นตรงนี้ จะได้วาง เทเหล็ก เทปูนบริเวณนี้วางเหล็กก่อน ปรับพื้นที่ก่อนนะ นี่ผ่อนแล้วก็ หนุ่มไปรษณีย์จะดูแลงานตรงนี้ในจุดนี้นะ เรามาขึ้นไปอีกนะขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกนะ กับงานที่เราทำนะ แดดจ้าเหมือนอย่างนี้แหละเมื่อวานนี้ฝนก็ตก แดดจ้าๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกนะ ตรงนี้เรารื้อนั่งร้านไปบ้างแล้วก็ดูดี และเสิร์ชช้างไทยก็กำลังจะปรับแต่ง บริเวณนี้ให้ดีนะ ก็สาธุกับต้อมภรรยาเบิร์ตนะเสิร์ฟน้ำตลอดเวลาเลยทีเดียว กาแฟน้ำอะไรต่อมีอะไรญาติโยมถวายมา ก็ได้ เติมกำลังกันหมดทุกๆคนเลยนะ นี่จุดที่เท่าไหร่แล้วอีกจุดหนึ่งนะ จุดนี้เป็นจุดของเสิร์ชช้างไทย กมลชนกเนี่ยนี่มาแล้ว กมลชนกเสิร์ชช้างไทยกำลังลงสี นี้รองพื้นก่อน ลงสีรองพื้นก่อน แล้วเสิร์ชก็ไล่ตามเนี่ยตรงนี้นะนี่จะเป็นแบบนี้นะ มี ถวายแรงกันนะมีนันสะอาดต่อกระโทกกำลังขนปูนไป สะอาดต่อกระโทกก็มากับสุนิสาพันธ์สำโรงนะ ตรงนี้ สกุลการก็กำลังแต่งสีเหมือนกันนะ เป็นสีรองพื้นก่อนนะ เป็นสีรองพื้นแล้วก็จะมีแต่งลวดลายกันต่อไป ในห้องนี้ก็จะเตรียมที่จะติด กระจกแล้วนะรอแต่เสร็จ แล้วก็ติดกระจก เพราะเราใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ ถ้ามีแอร์ติดก็เป็นแอร์จากโซลาร์เซลล์เหมือนกัน ก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟก็เปิดได้นะ ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นี่เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จ นี่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ก็ออกโทน มีทอง มีสีทองทองขึ้นมาสวยทีเดียวนะ อันนี้ตามภาพเลยนะส่วนพื้นเป็นหินอ่อนเสาก็จะเป็น ฝีมือจากเสิร์ชช้างไทยกับบรรดาลูกศิษย์ที่กำลังแต่งอยู่เนี่ย และหินก็เป็น structure แบบนี้นะ เขาจะเอาห้องนี้ให้สำเร็จแล้วก็ จะได้ย้ายไปห้องโน้นนะมีสองห้อง เป็นคล้ายๆ shop คล้ายๆ shop อยู่ข้างๆพระธาตุจอมผาขึ้นมามานั่งพักได้ จะมีที่ล้างไม้ล้างมือกินกาแฟได้ด้วยนะมีโรงทานอยู่ตรงนี้ด้วย หรือว่าใครมา ก็มีอะไรกินอะไรทานเลยนะ เพราะว่าวัดเป็นที่ให้ทานอยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้มีของซื้อของขาย มีแต่ของเป็นบุญเป็นกุศลกันเป็นโรงทานกัน ก้าวขึ้นไปอีกนะ ก้าวขึ้นไปอีกนะมาอีกนะ มาด้านบนบนนี้นะ ก้าวขึ้นมาด้านบนบน ก็จะเห็นฝั่งนี้ครูบาเหี่ยว กำลังทำงานอยู่ฝั่งนี้ กำลังจะปั้นเสา เจ้าภาพก็ต้องดีใจกันเนี่ย หัวเสานี่ 6,000 บาท เป็นหินทรายเขียวน้ำหนักเกือบ100 กิโลนะ สร้างจากหินเกือบ200 โล แล้วก็มีเดือยลงไปแล้วก็จะปั้น วันนี้เห็นแน่นะเห็นได้เห็นแน่ ว่าเป็นอย่างไรมี4ต้นที่เราเตรียมไว้ ส่วนอีกประมาณทัก10 12 ต้นนะ ก็กำลังแกะสลักและส่งตามมาเรื่อยๆก็ดูสวยเลยญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ติดความสวยความงามแต่เราทำเพื่อบูชา เหมือนดอกไม้เนี่ยเราไม่ได้ติดว่าดอกไม้มันสวยมันงามแต่เราทำเพื่อบูชา ความบูชาก็เลยต้องทำให้ดีๆนะ เหมือนเอาเสื้อผ้าไปให้กันนั่นแหละก็ไม่ใช่เอาเสื้อขาด เสื้อสกปรกก็ต้องเป็นเสื้อสะอาดเสื้อดีๆอันนี้การบูชาเหมือนกันการสร้างบูชาก็ทำให้ดี บทนี้มีศรีไพรบุญไทยสงฆ์ มี สุนิสาพันธ์สำโรง มี เหมยวารุณไทยสงฆ์นะ ก็นี่กำลัง แต่งปูนกันอยู่บริเวณนี้กำลังผสมปูนกันอยู่บริเวณนี้ ก็ช่วยงานกับครูบาเหี่ยวอยู่บริเวณนี้ ก็อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งนะ อันนี้คือที่ทำอยู่นี้คือฝั่งด้านทิศตะวันออก ของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็จะมีต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมาอาคารนี้เบิ่มเลย ต้นตะเคียนใหญ่ๆนะ ศาสตร์ต่อกระโทกก็แบกปูนขึ้นมาไม่ง่ายเลยนะการแบกปูนขึ้น บันไดขึ้นมานี้ต้องใช้แรงเยอะทีเดียวนะ เราจะไต่บันไดขึ้นไปตรงเรือนยอดนี้ บันได ไต่ขั้นบันไดขึ้นมานะ มาบนเรือนยอดโอ้โหเย็นเลย มาดูซุ้มนี้หรือลูกศิษย์กลุ่มนี้นะ ลูกศิษย์กลุ่มนี้ก็อยู่ประมาณนี้ พรรงบุษบงกำลังติด เรียกว่าติดช่อฟ้า ที่ใครบริจาค 1,500 บาทมานี่เขากำลังติดให้แล้ว แล้ว 1,500 บาทนี่ไม่ใช่มันเบาๆนะมันหนักมาก ประมาณกี่กิโลล่ะหงอคง60 โล ประมาณ60 กิโลนะ ช่อฟ้าหนึ่งอันตัวเนี้ยประมาณ60 กิโล เราก็คงเอาเหล็กขึ้นมาแล้วก็ทำให้แหลมขึ้นมาเลยด้วยกันเนาะ ปั้นขึ้นมาอย่างนี้เลยนั่นแหละ ทั้งอันเลยทั้งชุดเลย ปั้นทั้งแถบเลย อันนี้มี ช่างวุฒิบุญไทยสงฆ์ เชิงช่างพรรงบุษบง หงอคง แล้วก็เชิดใจทน แล้วก็ เริ่มชื่อแล้ว วิรัตแล้วก็นู่นน่ะ พร้อม ฟูกเนาะ พร้อมฟูกสันเทีย วิรัตนี่พร้อมสันเทีย นั่นนะพร้อมนะฟูกสันเทีย อันหนึ่งชื่อเป็นนามสกุลอันหนึ่งนามสกุลเป็นชื่อ วิรัตเนี่ยพร้อมสันเทียนะ นั่นพร้อมนะฟูกสันเทียนะ สมานเจทนงอคง แล้วก็พรรงบุษบงก็มาเป็นคู่นะวันนี้พรรงก็มาสกุลการ แล้วก็ช่างวุฒิก็มากับศรีไพรนะ ส่วนสมานนี่มา เดี่ยวแต่ว่าเชิดไปกรุงเทพกับพี่แจันแล้วก็จึ้ง ก็ดูแลพี่แจันตามคำสั่งพระอาจารย์อยู่ที่กรุงเทพกันนะ ด้านนี้อยู่6สถานีด้านนี้นะ วันนี้มีตัวติดตั้งอยู่ด้านโน้นกำลังเดินอยู่โน้นก็คือ ต๋อมทัศนีคิ้วสูงเนินนะอยู่ฝั่งโน้นนะ ก็ร่วมงานในจุดต่างๆนะ แล้วก็ ยังมีหลานพิมพ์มีโคสิตามี ใครต่อใครอยู่ในหลายๆจุด กันอยู่นะ ตอนนี้ก็โรงทานยังเป็นของคุณตู่รัชดาวันรัตนศรีอยู่ ในวันนี้นะ คนทำโรงทานก็เป็นต้อมนะภรรยาเบิร์ตนะ ก็ขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านสาธุกับทุกๆคน เราขยับมาฝั่งด้านทิศเหนือแล้วนะ โอ้โหนั่งร้านนี้โยกไปโยกมานะช่างวุฒิ แข็งแรงดีใช่ไหม เมื่อวานนี้ไอ้หนึ่งก็เหยียบนั่งร้านห้อยต่องแต่งมาแล้วนะ <laughs> คนหนึ่งหรือนั่งร้านคนหนึ่งตัดคนหนึ่งอยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็ทำงานกันนะ อันนี้ก็หน้างานประมาณนี้นะ ก็ลูกศิษย์มากันอย่างนี้ก็ชื่นใจเลยนะ ชื่นใจเลยนะ ลูกศิษย์เก่งมากไม่ค่อยกลัวความสูงกัน นี่ติดตั้งช่อฟ้านะ 1,500 บาท น้ำหนักตัวหนึ่งก็ประมาณ60กิโลตัวนี้นะ60กิโล กำลังติดฝั่งนี้แล้วอนุโมทนาสาธุกัน พิธียกช่อฟ้าก็5คน6คนนี่แหละ เป็นพิธียกช่อฟ้าวัดป่าภูผาสูง เป็นพิธียกก็คือเอาเชือกผูกขึ้นมาแล้วก็ตั้งเลย ก็ ในจิตใจก็พุทโธพุทโธกันไป พิธียกช่อฟ้าเดี๋ยวพระมหาธินาถชยันโตให้ อันนี้ก็เป็นพิธียกช่อฟ้าติดตั้งเลยนะโดยมีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันติดตั้ง ช่วยกัน นี่เป็นพิธียกช่อฟ้าที่ ง่ายที่สุดในบรรดาที่เคยมีมาในประเทศไทย ยกมาติดเลยนะก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน เรากำลังไล่งานมาฝั่งนี้โอ้ทำไมเย็นขนาดนี้เลย ไม่น่าเชื่อว่า บนนี้มันเย็นอย่างนี้เลยเหรอ เย็นเลยนะเย็นจนหนาว เห็นว่าเขาว่าร้อนนะแต่ยังตรงนี้ยัง ในมหาวิหารก็ยังไม่ร้อนนะ อันนี้ตามภาพเลยนี่ต้นนางดำ หรือว่าหมากเข่ง อันนี้เรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็สาธุกับทุกท่านโอ้โหระยะนี้ต้นไม้กำลังออกดอก แล้วก็มหาวิหารกำลังออกช่อ คือช่อฟ้านะ มหาวิหารกำลังออกช่อ ช่อฟ้า มหาวิหาร พุทธปรินิพพาน ปราบกิเลสมาร พรหมวิหารคงมั่นเป็นธรรมะไปแล้ว ก็สาธุโน่นหนุ่มไปรษณีย์อยู่ด้านล่างโน่นกำลังเงียนมามอง ช่อฟ้าของเราที่เราติดตั้งช่อฟ้าวันนี้ ชยันโตโพธิยามูเลสก ยานังนันทิวัฒโนนะ ก็ร่วมบุญกันนะ ทุกคนก็ร่วมบุญ อนุโมทนาบุญกันนะ อันนี้คือการทำงานในวันนี้ด้านนี้จะมีอยู่ตรงซุ้มประตูทางออกนี้ประมาณ4ตัวนะประมาณ4ตัว5ตัว6ตัว จะมีตัวฝั่งด้านนี้ด้วยนะพนรงค์ ฝั่งซุ้มประตูข้างๆนี้ด้วย ข้างๆนี้ด้วยทั้งหมดจะเป็น6ตัว1 2 3 4 5ตรงนี้ตรงซุ้มประตูหน้าต่างตรงนี้6ตรงนี้ซุ้มประตูหน้าต่าง จะเป็น6ตัวนะฝั่งด้านหน้าเพิ่งติดไป4ยังขาด2โอ้โหนั่นแบกปูนขึ้นมานะเสิร์ชก็แบกปูนขึ้นมา ทำงานกันใหญ่เลยนะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน วันนี้เย็นดีจังเลยตรงนี้นะ ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข อาตมาก็เหมือนกันลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงเนาะ มาถวายงาน ก็ดีใจบางคนหายไปหลายวัน ไปซดซ้ายซดขวาไปทำโน้นทำนี่อยู่ วันนี้ก็ขึ้นมาครูหาอาจารย์ มาครูหาอาจารย์ก็มาหาเหมือนมาหาพ่อหาแม่นะ พ่อแม่ก็ดีใจนะ ฉะนั้นก็กำลังใจก็สำคัญ สิ่งที่ดีงามก็สำคัญ ระบุญกุศลพวกเราก็สำคัญและพวกเราสร้างกันมา สำคัญที่สุดคือสร้างให้สำเร็จ สำคัญที่สุดคือสร้างให้มันจบเป็นบุญเป็นกุศลไปด้วยกัน ในการติดตั้งนี่ไม่ง่ายนะเพราะว่าน้ำหนัก60กิโล ก็ไม่ง่ายเลยที่จะติดตั้งได้ง่ายๆก็ไม่ง่ายนะ แต่ต้องคล่องยืนที่สูงทีเดียวสูงจากลงไปนี่มันเยอะมากนะ10กว่าเมตร ไปถึงพื้น10กว่าเมตรนะ แล้วก็เป็นช่อฟ้าซ้อนกันอยู่2ตัว เป็นตัวใหญ่ซ้อนกันอยู่2ตัวนะ ก็กำลังติดตั้งให้สำเร็จก็สาธุกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา อนุโมทนากับทุกๆคนที่ สร้างบุญสร้างบารมีกันด้วยกันนะทีมนี้เป็นทีมเชิงช่าง โอ้โหสมานใจทนนี่ยืนไม่กลัวเลยนะ ยืนแบบมาดมั่นเลยนะสมานใจทน พรณรงค์นี้ก็ระมัดระวังดีนะ แล้วก็ พร้อม วิรัตนี่พร้อมสันเทียในวิรัตก็เป็นช่างอยู่แล้ว ช่างวุฒิก็เป็นช่างเชิงช่างอยู่แล้วนะ และตัวเล็งอยู่ข้างล่างนะ ก็เป็น พร้อมนะเป็นพร้อมฟูกสันเทียนะเป็นตัวเล็งแล้วก็งอคงก็เป็นขึ้นไปลงอย่างคล่องเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกๆคนอนุโมทนากับทุกๆท่าน บรรดาลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงในวันนี้นะ อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งนะ ทีมปั้นเสา4ต้นนี้ก็คิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเสร็จ4ต้นที่เป็น4หัวเสา ที่หลายๆท่านบริจาคมาแล้วทั้งหมด16ตอนแรกเราตั้งไว้14ลืมไปว่ามันจะต้องมีหัวเสาบันได2ชุดก็พอดีเลยนะ ผู้ ผู้ตั้งจิตศรัทธาหรือว่าตั้งใจบริจาคมาได้16ชุด16ชุดชุดละ 6,000 ก็เยี่ยมเลยทีเดียวญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่า เราได้ครบตามที่เราต้องการ สนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านสาธุกับญาติโยมทุกๆคนสาธุกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายแล้วก็ขอบคุณหลายๆท่าน ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันร่วมสรรสร้างคุณงามความดีกัน อนุโมทนากับทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนี่คืออัปเดตในวันนี้ 6 มีนาคมพุทธศักราช 2565 ที่มหาวิหารพุทธมริพาน ตั้งอยู่ข้างๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง หรือพระธาตุจอมผาขอเจริญพร